กะมาติดตามเนาะทางบ้านน้องลินดากันยากันต่อพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่าเฮ็ดอ่าก่อกระเทิบหรือว่าต่อเติมเฮือนชานให้ทางป้าลุงเพิ่นแล้วเนาะก็สิออกมาประมาณนี้เนาะพี่น้องก็ถือว่าสำเร็จไปเนาะพี่น้องเอ้ยสำเร็จไปในส่วนหนึ่งเนาะส่วนนั้นก็ทางอาจารย์เพิ่นก็ว่าสิให้ทางอันลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นซอยเนาะลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็มาซอยใหม่อีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ยังเหลือนิดเดียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยรื้อสังกะสีตัวนี้ออกแล้วเพิ่นก็ตอกเพิ่นก็สิเฮ็ดใหม่อีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ในส่วนต้นของที่ซุเฮาหับนี่ก็แล้วไปแล้วเนาะตอนนี้ก็เฮาซื้อสังกะสีมาให้เพิ่นแหละเพิ่นก็สิต่อเกาะมานี่แหละนี่พี่น้องนี่นี่และทางวลาก็ได้นัดสร้างเพิ่นมาเนาะสร้างไม้พี่น้องเอ้ยให้มาเบิ่งที่ไม้ที่ทางอันบ่ล่ะยืมไปเนาะหรือว่ายืมมาเฮ็ดอันอ่าต่อเติมให้ลุงเพิ่นนี่ก็สิได้อันน่ะให้ทางสร้างจดรายละเอียดแล้วก็เอาไปเอามาคืนน้องเพิ่นเนาะสวัสดีสร้าง
โดยสวัสดี
อ่ามื้อนี้สิได้สั่งไม้นำอีกเด้อ
โดย
อ่าเพราะว่ามันบ่ฮู้ว่ามันจักแผ่นพี่น้องเอ้ย
แปดนั่นสิบแผ่น
สิบแผ่น
อ่า
แผ่น
แผ่นเนี่ยยังประทันได้จบ
เอ่อไม้ห้าเมตรจักเส้นน่ะสี่
สี่
สี่เส้น
สี่
แล้วก็ไม้แปดเมตร
หนึ่งเซน
หนึ่งเซน
หนึ่งเส้น
แปด
แผ่นสิบแผ่น
สิบ
แปดสิบแผ่น
สิบแผ่น
โอเคเดี๋ยวสิเพิ่นสิเอาไม้เพิ่นสิเอาเพิ่มอีกสองเส้นไม้ไม้ปั่นลมนี่
โดย
อืม
เป็นสิบสอง
เออสิบสองแล้วก็แป้นแป้นปูอีกแป้นปูเพิ่นสิเอาใส่ก่อนเออแป้นปูเพิ่นก็จะเอาใส่ก่อนบ่ฮู้ว่าจักแผ่นนะ
โตตัวนั้นสิบแผ่นแต่เป็นแอมแล้วเนาะ
เออสิบสอง
เออสิบสองว่ะ
เป็นเป็นแอมเออ
เป็นแอมเออ
ลดราคาเบิ่งเลยว่ามันต้องจ่ายเท่าไหร่อีกพี่น้องเอ้ย
หนึ่งโตหมดเท่านั้น
หมดเท่านี้เนาะ
แปนปูแปดบ่มีแต่แปดบ่
อืมเออๆ
โอเค
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะทางรายการสร้างเพิ่นก็ไล่ออกมาเบิดแล้วเนาะ
โดย
ทั้งเบิดเท่าไหร่สร้าง
สองล้านหกแสนเก้าสิบพันกีบ
สองล้านหกแสนเก้าสิบพันกีบ
โดย
อืมอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดสู่หมู่สู่บอนเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube บ่ล่ะสายบุญคุณธรรมคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเส้นเก่าเส้นเคย เนาะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวและ เอฟ ซี ทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่รับชมเบาหลาอยู่เนาะมื้อนี้ก็มาติดตามเนาะทางบ้านน้องลินดากันยากันต่อพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่าเฮ็ดอ่าก่อกระเทิบหรือว่าต่อเติมเฮือนชานให้ทางป้าลุงเพิ่นแล้วเนาะก็สิออกมาประมาณนี้เนาะพี่น้องก็ถือว่าสำเร็จไปเนาะพี่น้องเอ้ยสำเร็จไปในส่วนหนึ่งเนาะส่วนนั้นก็ทางอาจารย์เพิ่นก็ว่าสิให้ทางอันลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นซอยเนาะลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็มาซอยใหม่อีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ยังเหลือนิดเดียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยรื้อสังกะสีตัวนี้ออกแล้วเพิ่นก็ตอกเพิ่นก็สิเฮ็ดใหม่อีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ในส่วนต้นของที่ซุเฮาหับนี่ก็แล้วไปแล้วเนาะตอนนี้ก็เฮาซื้อสังกะสีมาให้เพิ่นแหละเพิ่นก็สิต่อเกาะมานี่แหละนี่พี่น้องนี่นี่เกาะออกมานี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นอันน่ะห้องพระพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะหรือว่าห้องธรรมเพิ่นนั่นแหละนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะนี่ทั้งทั้งสร้างก็สองชุดวานนี่ชุดหนึ่งพี่น้องเอ้ยทีนี้ชุดใหม่อีกลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาเนาะลูกเลี้ยงเพิ่นและทางวลากะได้นัดสร้างเพิ่นมาเนาะสร้างไม้พี่น้องเอ้ยให้มาเบิ่งที่ไม้ที่ทางอันบ่ล่ะยืมไปเนาะหรือว่ายืมมาเฮ็ดอันอ่าต่อเติมให้ลุงเพิ่นนี่ก็สิได้อันน่ะให้ทางสร้างจดรายละเอียดแล้วก็เอาไปเอามาคืนน้องเพิ่นเนาะสวัสดีสร้าง
โดยสวัสดี
อ่ามื้อนี้สิได้สั่งไม้นำอีกเด้อ
โดย
อ่าเพราะว่ามันบ่ฮู้ว่ามันจักแผ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเพิ่นเอาไม้ไปเบิ่งสิไล่เบิ่งสี่ข้างสองข้างน่ะสี่เนาะพี่น้องสี่แล้วก็
คนกินข้าวอะลูก
สี่เลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ห้าหกหกแผ่นหกแผ่นเฉพาะแผ่นแป้นหกแล้วก็เจ็ดโอ้สบายดีป่ะ
สบายดีที่ไปใช้ชิญยอเขา
แปด เออแปดแผ่นแล้วก็เก้าสิบ
กินนี่นะลูก
สิบแผ่นพี่น้องเอ้ยเฉพาะแป้นสิบแผ่นเนาะสิบแผ่นเพิ่นเอาแป้นมาสิบแผ่นเนาะพี่น้องและก็ สิสั่งให้เพิ่นเฮ็ดให้มาสิบแผ่นแป้นเนาะแต่ว่าไม้เส้นนี่เดี๋ยวสิถามเพิ่นอีกทีหนึ่งเพิ่นจดไว้อยู่พี่น้องเนาะถามทางป้าทางลุงเพิ่นอีกทีหนึ่งเนาะสวัสดี
จ้าสบายดี
ไม้สิบอ่าไม้แป้นสิบแผ่นเนาะ
โดยไม้แบนสิบแผ่นเพิ่นเขียนรายการไว้แล้ว
อืมและไม้เส้นเด้สักแผ่น
ไม้เส้นอ่ะ
ไม้เส้นจักจักเส้นเออ
จำไม่ได้ ไปบ้าน
แปดนั่นสิบแผ่น
สิบแผ่น
เออ
แผ่น
แปดนี่ยังประทันได้จด
เออไม้ห้าเมตรจักเส้นน่ะสี่
สี่
สี่
สี่เส้นแล้วก็ไม้แปดเมตร
หนึ่งเซน
หนึ่งเซน
หนึ่งเส้น
แผ่นสิบ
แปดสิบแผ่น
แปดสิบแผ่น
สิบแผ่น
โอเคอันน่ะแปดไม้สี่เมตรนี่เอาเฮ้ยไม้สี่เมตรมันเป็นไม้หยังวะตัวนี้
ไม่
ไม่แปด
บ่บ่บ่ไม้สี่เมตรนี่
ไม้ที่แม่ที่ไม้ตัวนี้ไม้ไม้
ไม้ตัวใด
ไม้ตัวน้อย
ไม่ห้าเมตรเมตรปลายแล้วตัวนั้น
มันเป็นสียัวบ่
ห้าเมตรปลายเลย
เออสี่เซนนะฮะ
ตัวใดไม่เจ้าจากเจ้าจากเส้นใด
นี่ตัวนี้ ตัวตัวนี้แหละนี่เส้นนี้ เออแม่นแล้ว
อันนี้มัน
ห้าเมตร
เออเออห้าเมตรปลายห้าเมตรเต็มนั่นนี่
แล้วก็ แล้วก็เส้นหนึ่งตัวนี้เนาะเส้นหนึ่งเนาะ
เออได้ข่าวเออไม่ข่าวตัวนี้
ข้าวนี่เส้นหนึ่ง
เอาหนึ่งเซน
ข่าวหนึ่งเส้น
แปดเด้
แปดสิบ
สิบแผ่นบ่แปด
เอาแป้นปูหรือแป้นแอมแป้น
แปด
แปดตัวได้จะเอาบอลไหนบอลนั่นหรือบอล
แปดแปดแปดนั่นแหละแปด
บอลนี่
แปดแอมแปดแปดแอมแปดบ่แปดแปดนั้นปันลมเลยแหละปันลม
เออ เออปั่นลมเอาเป็นแอมเด้อสั่งมาเป็นแอม
โดยโดย
เอาเป็นแอม
สิบแผ่นแปดเนาะ
และ เออ
รายละเอียดก่อน
จดรายการก่อนพี่น้องให้เพิ่นจดรายละเอียด
ว่าเสียจะเอาใส่ดีได้ลูก
อืม
ว่าจะเอาใส่อีกไหมนี่แฟนนี่จะว่าสิใส่ว่าถ้าว่ารวมหมดว่าพวกนี้ว่าสิเอาไม้ปันลมใส่อีกเบื้องนั้น
เออเอาใส่อีกซะเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างสร้างมาใหม่อีกเราไปถามเขาดูว่าต้องใส่อีกจักเส้นเดี๋ยวสิเพิ่นจะเอาไม้เพิ่นจะเอาเพิ่มอีกสองเส้นไม้ไม้ปั่นลมนี่
นะ
โดย
อืม
เป็นสิบสอง
เออสิบสองอะไรกะเป็นเป็นปูอีกเป็นปูเพิ่นจะเอาใส่ก่อนเออเป็นปูเพิ่นก็จะเอาใส่ก่อนบ่ฮู้ว่าจักแผ่นนะ
ตัวตัวนั้นสิบแผ่นเป็นแอมแล้วเนาะ
เออสิบสอง
เออสิบสองว่ะ
เป็นเป็นแอมเออ
เป็นเอ็มสิบสองแผ่น
อืม
บันนี้นะไม้ห้าเมตรนี่สี่เซน
อืมแมตสี่เซน
สิบแผ่นสิบแผ่น
ฮะ
สิบแผ่น
แผ่นปูพร้อมบ่
แมน
สิเอาอีกสิบแผ่น
สิบแผ่น
สิปูตัวใดอีก
ปูหันเด้อบนเกยหัน
เออปูบนเกยอีกสิบแผ่นเนาะเออ
แล้วก็เอาใส่ปานลมอีกรวมหมดแล้วนะสิบแผ่นหันใส่ปานลมกับปานทราย
เออ แผ่นปูแปดแผ่น
โดยเป็นปูแปดบ่
อืม
แผ่น
แต่ลดราคามาเลยเด้อ
โดย
ลดราคาเบิ่งเลยว่ามันต้องจ่ายเท่าไหร่อีกพี่น้องเอ้ย
หนึ่งโต หมดเท่านั้น
ว่าเท่านี้เนาะ
แปดปูแปดบ่มีแต่แปดบ่
อืมเออเออ
โอเค มาไล่กัน
นี่พี่น้องเลย กะสิเอามาปูตัวนี้เนาะ แอมตัวนี้แหละเพิ่นสิมาตั้งอันน่ะหิ้งถ้ำอยู่นี่เนาะ กะสิ สั่งมาเพิ่มให้เพิ่นเนาะแล้วจะให้เพิ่นรวมจำนวนเงินบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สิรวมจำนวนเงินนี่พี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้อง ก็ถือว่า ขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละพี่น้องเอ้ยตัวนี้ยังเหลือน้อยเดียว เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางรายการสร้างเพิ่นก็ไล่ออกมาเบิดแล้วเนาะ
โดย
ทั้งเบิดเท่าไหร่สร้าง
สองล้านหกแสนเก้าสิบพันกีบ
สองล้านหกแสนเก้าสิบพันกีบ
โดย
อืมในส่วนโต
มันสิมีแปลนปูแปลนแอมไม้เส้น ไม้เส้นยาวเส้นชัน
อืม
มีห้าเมตรแปดเมตร
เนาะ เอา โอเคเด้อ
โดย
อันน่ะ ก็สิให้สร้างเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อ
โดย
เออ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ สิได้ มาติดตามเพิ่นใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ หลังจากที่สั่งไม้ เนาะ เสร็จ ก็มาติดตามมึงอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทางอัน สร้างเพิ่นก็ช่วยกัน ต่อเติมเกาะเอาไม้อีกนี่เนาะ ทางด้านข้างนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางป้าลุงน้องลินดา เพื่อเพิ่นเกาะเอามาอีก ก็ กว้างพอสมควรเนาะ ก็สิใส่เส้นอยู่นี่ ขึ้นมาถึงเฮือนเอาสบายดี
สบายดี
กินน้ำนะฮะ
กระปุ้น
กินข้าวปุ้น
โดย
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
โก เอฟ ซี กินซีกินข้าวเด้อ
โอ้ห้องพ่อพ่อแม่แม่มากินข้าวน้ำเร็ว
โกนะ
อืม
พ่อพ่อแม่แม่มากินข้าวนำกันเด้อ
เออเออสองนิ้วใส่เลยเนาะ
เดี๋ยว
แต่แซ่บนี่กินกับตำข้าวปุ้น
โดย
เออพี่น้องเลยน้องลินดาสบายดีเนาะโอเค พี่น้องเลยเฮากะสิไปเบิ่งกันนะก่อนเลยลินดาเป็นหนึ่งเพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยเพิ่นต่อเติมออกมานี่
อะไรอะไรตะอะไรตะมาแก้
ข้างบนเพิ่นย้ายขึ้นมานี่เนาะหิ้งพระเพิ่นเพิ่นก็ต่อมานี่อีกนี่
มาเปลี่ยนมา
เนาะก็ถือว่ากว้างขึ้นเนาะ
มา
พอดีลูกศิษย์ลูกเลี้ยงเพิ่นก็ไปนอนพุ่นได้แหล้วพี่น้องปกติเฮาเกาะออกไปข้างนอกสะอาดกว้างขึ้นบาดนี้เนาะกว้างใหญ่ขึ้น
มาไล่ๆมัน
<laughs> ทีนี้ก็จะขึ้นไปมุงหลังคาพี่น้องเลยเพราะฉะนั้นตอกเส้น
เอาเรื่อย
แต่สลาย ตีกันสลาย
เกาะออกไปพี่น้อง ย่อขึ้นอีกแล้วบ่ ตัวนี้มันต่ำ เห็นบ่ ตัวนี้ บ่นี่นี่เสาอันนี้นี่
โอ้เสาบ่
เสาต่ำ
ขึ้น
เนาะ
พอ
นี่เสาตัวนี้มันเอียงลง
ยังบ่
เออ มันบ่เสมอกัน
ยังพูดเนาะ
ฮะ
ยังไม่
บ่มันมันต้องยู่ขึ้นนิดหนึ่ง
เอออยู่ขึ้นบ่
จะเบิ่งว่า มันต่ำ นี่เวลาจะใส่ไม้แล้วมันเด็กลงมา
เออแม่น
อืม
เออเอา
อย่า โครงราคาจะสิโกงนะบัดนี้
ไม่ไม่เอาแล้ว กูตอกแล้วไม่เอาอีกสุก
มันจะแป้งใหม่อีกที่หนึง
ได้พอดีเลย มาตอนมาตอนเดี๋ยว
อ๋อเชาวหินนูนขึ้นมา
ขึ้นมา ลงไปลงไป
เออ เออพี่น้อง เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางเวลากะสิได้จบคลิปก่อนเนาะแต่เพียงเท่านี้เนาะหากว่าติดตามคลิปตอนต่อไปใหม่อีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะทางเวลาก็จะเข้าไปติดตามเมืองทางครอบครัวน้องอาณาไก่ทองต่อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้จบลงก่อนเนาะแต่เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่บ๊ายบาย